ปูมา
Oui.
มันคืออะไรคะ
Euh, disque dur.
เปิด Disque dur
Hmm.
แผ่นดิสเหรอ สั่งมาทำอะไร ทำงาน หรือวันซื้อของขวัญมาให้แม่หามเลย เปิดกล่องก็บ่เป็น บักหลาได้รับพัสดุส่งอิหยังมา นั่งเบิ่ง เขาว่าแผ่นดิสว่าซั้น สิเอาไปทำโปรเจกต์งาน ส่งอาจารย์ สำหรับ วิทยานิพนธ์ ปริญญาโท วิศวกรออกแบบก่อสร้าง รูปหล่อบ่ลูกชาย Sao Tum น่ะพี่น้อง บักหลาหำน้อยเดะนี่ แต่ว่าตอนนี้บ่บักบ่บักหลาหำน้อยแล้วเด้อ บักหลาซื่อๆ เปลี่ยนจากหำน้อยเป็นหำใหญ่ <laughs> ทั้งใหญ่และยาวและปั้นหำตากเด้อพี่น้อง
<coughs>
โอ้บ่อึดแต่ผู้สิมาสมัครเป็นลูกสะใภ้อืมอ่อนซอนลูกชายหลาเดะนี่
Voilà, disque dur. Eh.
ตก ตกบ่แตกซั้นบ่
Hmm.
โอ้ แผ่นดิสทันสมัยพี่น้อง บ่แม่นแผ่นดิสกลมกลมคือสมัยแต่กี้แล้วเดะ เป็นแนวนี้ ชาร์จใส่ในนี้ โอ้ ดีแท้ ตกเก่งบ่แตกเลยมันมีพลาสติก จักบาทล่ะหำ
cent trente.
หือ
cent trente.
ร้อยสามสิบแฟรงค์ โอ้ แพงแท้ มีเงินจ่ายเขาบ่ล่ะ แม่จ่ายให้ หือ สี ส้มบ่มีสีอื่นซั้นบ่
Bien ça. Non.
สอง ที บี เออ ร้อยสามสิบบาทว่าซั้นลูกชายว่า
C'est ça après.
เอ้ย T'as des sous, tu veux que je paye pour toi?
C'est bon.
แม่ว่าให้แม่จ่ายให้บ่ ลูกชายว่าบ่บ่ข้อยจ่ายเองก็ได้แม่ว่าซั้น โอ้ ได้เงินทุนเนาะ ลืมไป เก่ง สวัสดีครับ นี่แม่ล่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเนาะโฆษณาช่องให้แม่ก็บ่ได้เว้ย คนอีหยังเอา เบิ่ง
Timide, moi, maman.
อายอีหยังลูกชายหล้าของแม
Timide, maman.
่ โอ้ยแม่ข่อยอายว่าซั่นบ่อายดอกบัก ล่ะ
Je suis timide.
เอาเงยหน้าขึ้นมาได้ไหมล่ะ
Timide, timide, timide.
โอ้ยบักห่าห่าค่อยเสียก <laughs> อิ๊ว